ไปดูในเรื่องของการสร้างความสัมพันธ์อันดีนะคะระหว่างไทยแล้วก็มาเลเซียในเรื่องของความมั่นคงค่ะ โดยทางด้านของผู้บังคับบัญชาตำรวจรัฐเปรักประเทศมาเลเซียนะคะเดินทางกระชับความสัมพันธ์ค่ะกับหน่วยความมั่นคงในพื้นที่อำเภอเบตงจังหวัดยะลาเนี่ยเพื่อที่จะป้องกันในเรื่องของการปราบปรามอาชญากรรมค่ะข้ามชาติรวมไปถึงอาชญากรรมที่กระทบในเรื่องของความมั่นคงของทั้งสองประเทศค่ะ ที่ว่าการอำเภอเบตง นายเอกยังอภัยณ songkhla นายอำเภอเบตง พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการและหน่วยกองกำลังในพื้นที่ร่วมต้อนรับผู้บังคับบัญชาตำรวจรัฐเปรัก หัวหน้าป้องกันปราบปรามรัฐเปรัก และหัวหน้างานสันติบาล รัฐเปรักประเทศมาเลเซียพร้อมคณะค่ะ โดยได้ชมการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ จากนั้นนะคะก็ได้เดินทางต่อไปยังสถานีตำรวจภูธรเบตง เพื่อที่จะหารือและกระชับความสัมพันธ์ระหว่างตำรวจ2ประเทศค่ะ ในการที่จะป้องกันปราบปรามอาชญากรรมข้ามชาติ และอาชญากรรมที่กระทบต่อความมั่นคง ด้านพันตำรวจเอกเอกชัย พรามนกูล ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเบตงนะคะ ก็เล่าให้ฟังค่ะ พูดถึงเรื่องนี้ว่าการเดินทางของผู้บังคับบัญชาตำรวจรัฐเปรักในครั้งนี้นะคะ นับเป็นครั้งแรกหลังจากที่มีการเปิดประเทศอย่างเป็นทางการ ทั้งนี้ก็ได้ร่วมกันค่ะพิจารณาแนวทางการแก้ปัญหาอาชญากรรมที่ส่งผลกระทบต่อความมั่นคงของทั้งสองประเทศในด้านต่างๆ รวมไปถึงการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศในการทำงานของตำรวจ และการพัฒนาบุคลากรร่วมกัน พร้อมเยี่ยมชมค่ะในส่วนของศูนย์ควบคุมและสั่งการกล้องวงจรปิด ภายใต้โครงการ Smart Safety Zone 4.0 และศูนย์ปฏิบัติการและควบคุมการสืบสวนคดีสำคัญ หรือว่า CCOC ค่ะก็คือ Command and Control Operation Center นั่นเองค่ะ